ออยคนบ้านบ้านฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ
เปิดบทลงโทษคนฝ่าฝืนเคอร์ฟิวช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภายใต้พรกฉุกเฉิน อาจต้องจำคุกถึง สอง ปี หรือปรับ สี่หมื่น บาท วันที่ สอง เมษายน สองห้าหกสาม ภายหลังการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า หรือสปคโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน และวันนี้จะมีการประกาศเคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกนอกสถานเคหะในเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น โดยจะเริ่มในวันที่ สาม เมษายนนั้น ล่าสุดมีการเผยแพร่ข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองห้าสี่แปด ฉบับที่สอง ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ห้ามบุคคลใดทั่วราชอาณาจักรออกนอกเคหสถานระหว่าง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น ของวันรุ่งขึ้น เว้นแต่มีความจำเป็น หรือเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ การธนาคาร การขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค ผลผลิตทางการเกษตร ยา เวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์ หนังสือพิมพ์ การขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง การขนส่งพัสดุภัณฑ์ การขนส่งสินค้าเพื่อการนำเข้าหรือส่งออก การขนย้ายประชาชนไปสู่ที่เอกเทศเพื่อกักกันตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ การเข้าออกเวรทำงานผลัดกลางคืนตามปกติ หรือการเดินทางมาจากหรือไปยังท่าอากาศยาน โดยมีเอกสารรับรองความจำเป็น หรือเอกสารเกี่ยวกับสินค้า หรือการเดินทาง และมาตรการป้องกันโรค ตามข้อกำหนดฉบับที่หนึ่ง หรือเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามข้อกำหนดประกาศ หรือคำสั่งต่างๆของข้าราชการ หรือมีเหตุจำเป็นอื่นๆ โดยได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้ใดฝ่าฝืนข้อนี้ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้ตามมาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร ร้อยสี่สิบแปด ข้อที่สอง ในกรณีที่มีการประกาศหรือสั่งห้ามเตือน หรือแนะนำในลักษณะเดียวกับข้อที่หนึ่ง วรรคหนึ่ง สำหรับจังหวัด พื้นที่หรือสถานที่ใด โดยกำหนดเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาที่เข้มงวด หรือเคร่งครัดกว่าข้อกำหนดนี้ ให้ปฏิบัติตามประกาศหรือคำสั่งนั้นต่อไปด้วย ข้อสาม ในกรณีที่ไม่อาจเคลื่อนย้ายบุคคลใด ซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางเพื่อออกไปนอกราชอาณาจักรได้ ให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด หรือคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร จัดที่เอกเทศ เพื่อควบคุมหรือกักกันบุคคลดังกล่าว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค ตามเงื่อนไขและระยะเวลาที่กำหนด ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน พศสองห้าหกสาม เป็นต้นไป จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมข่าวสาร ที่ออยนำมาเสนอ ชอบกดไลค์ ใช้กดแชร์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ